Good morning, teacher.
Good morning. How are you today?
I'm fine, thank you. And you?
I'm fine, thank you. Sit down, please. Hey dude, sit down, please.
สวัสดีครับ ผมอาจารย์อดัมนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Hey Dude Sit Down Please รายการที่จะทำลายกำแพงความอายระหว่างคนไทยและฝรั่งตัวเป็นๆ โดยสร้างความมั่นใจให้กับเด็กไทยในการ speaking English จะพูดงูงูปลาปลา snake snake fish fish ก็ตาม ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องสนใจไวยากรณ์ขนาดนั้น เพราะว่าเป้าหมายของเราคือการสื่อสารให้รู้เรื่องนะครับ ถ้าทำเช่นนี้ได้ก็จะรู้ว่าฝรั่งไม่กัด เฮ้ย ท่านผู้ชมมาแล้วเลยครับ อดัมกำลังแอบเล่น Social Media อยู่นะครับ แต่ว่าจริงๆ บอกตรงๆนะครับ อดัมเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ มีใครที่สอนอดัมได้ไหม ท่านผู้ชมสอนได้ไหม มาช่วยสอนหน่อย
สวัสดีครับ ชื่อฟลุ๊คครับ จากโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยจังหวัดขอนแก่นครับผม ก็ใช้ชีวิตอยู่กับโซเชียลเน็ตเวิร์กครับ ใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนๆ เป็นพันๆ คนอยู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์ก แรกๆ ผมคุยกับฝรั่งไม่รู้เรื่องครับ เขาไม่เข้าใจว่าผมพูดอะไร แต่ว่าพอผมไปดูพวกรายการอะไรอย่างนี้มา เอาสำเนียงเขามาใช้อย่างนี้ ก็รู้สึกว่าคุยกับชาวต่างชาติได้มากขึ้นครับ เช่นคุณครูอะไรอย่างเงี้ยครับ ถามว่ากลัวไหม ถ้าฝรั่งไม่กัดก็ไม่กลัวครับ Hey dude, sit down please.
ฟุกครับฟุกตอนนี้ฟุกทำอะไรอยู่เอ่ย
กำลังดูแผนที่ครับ จะไปตามหาฝรั่งครับ
โอเค ทีนี้พี่ไม่ใจร้ายกับฟุกมากเกินไป พี่มีอุปกรณ์ให้
อ๋อ
นี่นะครับ
ครับ
First, Saladang turn left, walk to the end of the hall, then turn left and walk another 10 steps.
เขาบอกให้ไปทางซ้ายครับ hole hole หลุมหลุม water น้ำอะไรสักอย่างหนึ่ง
First, Saladang turn left, walk to the end of the hall, then turn left and walk another 10 steps.
10 step 19 จากตรงไหนวะ
First, Saladang turn left, walk to the end of the hall, then turn left and walk another 10 steps.
ศาลาแดงตรงนั้น turn left เลี้ยวมาทางซ้าย ศาลาแดงเลี้ยวซ้ายมันก็มาทางนี้ไม่ใช่เหรอวะ วันนี้จะเจอไหมเนี่ย มีอะไรไหมเนี่ย ไม่มีอะไรเลย
Turn left and walk another.
จับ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 
First, Saladang turn left, walk to the end of the hall, then turn left and walk another 10 steps.
First, Salad then turn left, walk to the end of the hall, then turn left and walk another 10 steps. Turn left and walk another 10 paces, turn left again, go straight and stop at the road. 2. Lad Yang Road, turn right along a curve to the left 300 meters, curve to the right and walk 100 meters. 3. Turn to see the sign on the left side of the stairs, Jean Cave Jam Cave, walk up the stairs.
นี่ไง
4. Go up.
มันบอกว่าจีนจีนจามจามนี่แหละ อันนี้แน่ๆเลย ใช่ใช่ไหม นี่
Turn to see the sign on the left side of the stairs, Jean Cave Jam Cave, walk up the stairs. 4. Go up the stair 50 meters across a cave. Go up the stairs for another 10 yards on the second cave you come. 3. Turn to see the sign on the left side of the stairs, Jean Cave Jam Cave, walk up the stairs. 4. Go up the stair 50 meters across a cave. Go up the stairs for another 10 yards on the second cave you come.
อ๋อ get ละ มันบอกว่าต้องเดินไปต่อจนกว่าจะถึงถ้ำที่สองหรือเปล่า
เป็นไงบ้างฟุก
น่าจะใช่แล้วพี่เนี่ย Second Cave ครับ
Second Cave เหรอ
มีป้ายด้วยเนี่ย
ป้ายว่า
Cat Room ก็ต้องลงไปสำรวจดูแล้วล่ะพี่ ว่ามันจะใช่จริงหรือเปล่า Cat Room มีฝรั่งไหมเนี่ย Oh my god Only cat มีแมวเต็มไปหมดเลย มีแคทริยาอังกฤษด้วย แมวจีราศักดิ์ก็มี มีแต่แมวเต็มไปหมดเลยวะเนี่ยจะเจอฝรั่งไหมเนี่ย อุ้ย Can you get me a bag? Hmm? Can you get me a bag?
มันเป็น chat room นะพี่เดี๋ยวเราลองกลับไปดูครับว่าจะมีฝรั่งโผล่มาหรือเปล่า เฮ้ยแมวมันหายไปแล้วครับ Hello.
Hello.
<laughs> What is your name?
My name? Mr. Chat.
My name is Fluke. Nice to meet you.
Ah. Ah.
ภารกิจในวันนี้ น้องฟลุ๊คจะต้องตามหามนุษย์ถ้ำตามคำใบ้ให้เจอ จากนั้นต้องสอนการเล่น Social Media ให้กับมนุษย์ถ้ำ3ขั้นตอน 1. อัพ status 2. อัพรูปถ่าย 3. อัพวิดีโอ โดยจะวัดคะแนนจากการที่มีคนมากดไลค์เกิน 15 คนขึ้นไป ถ้าทำได้ถือว่าผ่านภารกิจเน่
Do you know Facebook?
What's Facebook?
Do you know Facebook? Do you know Facebook?
ตะกี้น้องฟลุกบอกว่า Do you know Facebook ราวกับว่า Facebook เป็นคนนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะถามว่ารู้จักอดัมไหมก็จะพูดว่า Do you know Adam รู้จักจอห์นไหม Do you know John รู้จักคนนี้คนนั้น Do you know that guy? Do you know that girl? พูดได้นะครับ แต่ถ้าพูดถึงสิ่งอื่น ๆ ที่ไม่ใช่คน ส่วนใหญ่จะแต่งประโยคว่า Do you know what Facebook is? ก็คือคุณรู้ไหมครับว่า Facebook เนี่ยคืออะไร แต่ไม่เป็นไรไม่ต้องเครียดเพราะว่ามนุษย์ถ้ำคนนี้เข้าใจ
This is a social media.
Social media?
Yeah, you can connect everything around the world.
Connect things! I like connect things. Connect rock.
<laughs> No, this is in past. This is a new technology in future.
Ah.
Oh <laughs> no, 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 no. Just touch, don't poke. Sit down, sit down too.
Ah! Who is that?
This is my brother.
Hi.
<laughs> Do you have a wife?
<laughs>
Five.
I have 5 different caves. I keep one in each cave.
Where is your wife?
They stay inside.
What is your first name?
Look at a cat.
Last name?
Caveman.
Caveman.
Choose the profile picture, friend.
I don't have a picture.
Yeah, you shouldn't take a picture. Okay?
Take a picture?
Yeah.
Ah!
That's the best thing, right?
That's me!
Yeah, this you.
Ah! <laughs>
She's
Wait, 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 wait. I'm not ready to take a picture.
Ah, okay. Say cheese.
Ah, that's me!
Yeah.
How'd I get inside here? Hi, hi, Mr.
<laughs>
Chat, caveman!
And the next, touch use and make a words. Cheese or
Ooga booga!
U ga U ga. Okay. Touch pause.
ภารกิจที่ 1 น้องฟลุ๊คจะต้องสอนให้มนุษย์ถ้ำอัพ status ใน Social Media ให้สำเร็จภายในเวลาที่กำหนด
You shouldn't take a picture with me and upload to page. Hey, you sit down, please. And now choose the photo for upload to this page. What photo do you like?
I think this one's good.
This right?
Ah!
And next,
What do I do?
touch use.
This one?
Yeah. And
Ah! <laughs> Caveman use Facebook! Ah!
<laughs> and what do you want to say with the picture? La ba da ba do. And you touch pause pause. Mr. Chad sitting here. And now we complete for upload picture.
ภารกิจที่ 2 น้องฟลุ๊คจะต้องสอนให้มนุษย์ถ้ำอัพรูปถ่ายลงใน Social Media ให้เสร็จภายในเวลาที่กำหนด
Mr. Chad, do you have dinosaur?
<laughs> Do I look like I have a dinosaur?
Yeah.
That's because I do.
Really?
Of course, I'm a caveman! All cavemen have pet dinosaurs.
I don't see.
You have to call it.
Hi, right?
Try it.
Wow!
Ah, good job. Here's my dinosaur.
I think this is a dog.
Well, maybe he looks like a dog now, but you dress him up to make him look more like a dinosaur, and he'll look like a dinosaur. He's a dinosaur! You think I have a pet dog? I'm a caveman!
How to costume dinosaur? How to costume dinosaur?
เหมือนเดิมน้องฟลุกก็เก่งมากในการที่จะกล้าที่จะพูดภาษาอังกฤษออกไป แล้วก็ฝรั่งก็ฟังรู้เรื่องนะครับ ดังนั้นไม่ต้องเครียดไม่ต้องอาย ไม่ต้องคิดว่าเสียฟอร์มนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะแต่งประโยคเมื่อกี้นะครับที่น้องฟลุกบอกว่า how to costume dinosaur ถ้าอยากแต่งประโยคให้ถูกต้องนะครับ อาจจะบอกว่า how do you make a dinosaur costume? How do you make a dinosaur costume? นะฮะซึ่งแปลตรงตัวว่าทำ costume ไดโนเสาร์ได้ยังไงนะครับ หรืออาจจะแปลว่าแต่งตัวให้เป็นไดโนเสาร์ได้ยังไงนะครับ
How to costume dinosaur?
Well, dinosaurs have four distinct indicating factors that you see them, you know they're a dinosaur. So, the first factor, dinosaurs are meat eaters.
Me either.
Oh, yeah.
I think is dinosaur mouse.
And after meat eating, the next thing to recognize a dinosaur is dinosaurs are very fast moving.
Mr. Chat,
Yeah.
I think this.
The next thing about a dinosaur is what? You know what?
I don't know.
Dinosaurs are amphibious. They go in the water and on the land.
เอาอันนี้แล้วกันครับ
Now, after being meat-eating and quick-moving and amphibious, you know what other trait defines dinosaurs? They're social creatures. They like to chat with each other over tea or coffee.
This right? It help social media.
Uh-huh. Okay, call the dinosaur.
สุดที่รักของฉันน่ารักที่สุดเป็นมนุษย์ที่น่าเอ็นดู โอ้ยคิดถึงสิ แหมก็ตอนนี้ก็ทำงานอยู่สำรวจถ้ำอยู่ไง พูดไม่เขินแล้วค่ะพูดมาจากความจริงใจทั้งนั้นเลยจ้าเลมอนจ้าเลมอนคิดถึงสิคะ เนี่ยไม่ได้เจอตั้ง 24 ชั่วโมงแล้ว อ๋อเหรอ จ้า จ้าที่รักโอ้จ้า
John, do you know who?
น้องเลมอนเหรอจ้า ใช่จ้าโอ้ตอนนี้พี่ทำงาน
No, that's not a caveman.
อยู
He's not my friend. I don't know him.
่ แป๊บหนึ่ง
I think
นะจ๊ะ
he is a geoscience.
ฮัลโหล
A scientist?
Yeah, look like scientist and historist.
Hmm?
ใครเอ่ย ฮะ เลมอนมันมีเหรอ จะรู้ไหมว่าเลมอนเป็นมึง
About cavemen?
จะไม่รู้
He's a
โอ้ยมาเด้
Lemon is
ไม่กลัวมันหรอกเนี่ยมาเลยไม่กลัวอยู่แล้วโอ้ยไอเรื่องพวกนี้ง่ายๆนี่ อยู่ทั้งจีนถ้ำจาม เนี่ยเข้ามาเลยกูใส่ เสื้อผ้าแบบว่าเสื้อคลุมอ่ะลายเสือลายเสือเห็นไหมมีหูกระต่ายสีชมพูมาหากูได้เลย ไม่กลัวหรอก
Is about you.
โอ้
He's talking about me?
Yeah.
Oh, hi!
อ๋อฮัลโหล
Ah, hello!
อ๋อ hi
Ah! Hi! My friend!
โอเค
Ah!
โอเคโอเค
Ah!
เจอกันนะโบสีชมพูน่ารักน่ารักไป
Ah! Ah! He
จะใช่เพื่อน
เบ้ย
talk about me, he's my
จริงเหรอ
โอ้ยเดี๋ยวซวยไปก่อนดีกว่า
friend.
ไปแล้ว
I think this is not your friend.
เดี๋ยวเจอกันมึงเดี๋ยวเจอกู
Why? He talk about me!
He talked telephone to somebody. He talked telephone to somebody.
ตะกี้น้องฟลุกบอกว่า he's talk telephone to somebody ซึ่งเกือบถูกแล้วนะครับ ลืมแค่2คำนะครับ ก็คือคำว่า on และคำว่า the on เป็นบุพบทนะครับ ส่วนคำว่า the ก็เป็นคำนำหน้าคำนามนะครับ ก็คือคำว่า telephone นะครับ ดังนั้นต้องพูดว่า he's talking นะฮะ เติม ing ตอนท้ายคำว่า talk เพื่อที่จะบอกว่ากำลังนะครับกำลังคุยนะครับ he's talking on the telephone to somebody. He's talking on the telephone to somebody. เขากำลังคุยโทรศัพท์กับใครสักคน
He talked telephone to somebody.
He tell them about me!
No, he said
You're jealous!
bad Bad.
He see me in Facebook. He want to see amazing caveman.
I don't think so.
Ah, oh, you're jealous.
I
That's okay if you want to be jealous. I understand. Okay, well, everything that we had to accomplish, we did without too much confusion. Okay, there was a little bit of confusion, but everything we had to do, taking a picture, uploading, Mr. Chat is beginning to understand how to upload things. Press this button, press that button. So he is effectively teaching a caveman how to use Facebook.
ค่อนข้างยากนิดนึงครับ ตรงที่จะอธิบายให้เขาเข้าใจไงว่านักสำรวจพูดว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมคิดว่าณตอนนี้คือ vocabulary อะครับเป็นจุดสำคัญก็คือเรารู้ศัพท์น้อยอย่างเงี้ยครับ คือถ้าเรารู้ศัพท์เยอะอย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องพูดได้แค่จับใจความจับคำศัพท์ว่าอันนี้แปลว่าอะไรอะไรอะไรก็น่าจะแปลออกอย่างเงี้ยครับ
ภารกิจสุดท้าย น้องฟลุกต้องสอนให้มนุษย์ถ้ำอัปโหลดวิดีโอใน Social Media ให้สำเร็จ ภายในเวลาที่กำหนด
Say รถ
รถ
ดูด
เดิน
ดูด
เดิน
บรรทุกถ่าน
บรรทุกถ่าน
รถขึ้นสะพาน
รถขึ้นสะพาน
รถลงสะพาน
รถลงสะพาน
ตกหลุมซ้าย
ตกลงซ้าย
ตกหลุมขวา
ตกลงขวา
ขวา
ขวา
เนี่ยมันชัก
มันชัก
กระตุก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  Again รถดุดดุด
รถเดินเดิน
บรรทุกถ่าน
บรรทุกถ่าน
รถขึ้นสะพาน
รถขึ้นสะพาน
รถลงสะพาน
รถลงสะพาน
ตกหลุมซ้าย
ตกลงซ้าย
ตกหลุมขวา
ตกหลุมขวา
มันชัก
มันชัก
กระตุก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 
กระตุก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 
Enough, enough. Okay, dance with me.
รถจุดจุดบรรทุกถ่านรถขึ้นสะพานตกลงสะพาน ตกลงซ้าย ตกลงขวา เอ้า มันช้ากระตุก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 
โอ้ยฟุกเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้ไลฟ์เป็นยังไงบ้าง
กำลังนับอยู่ครับ
แต่เวลาใกล้หมดแล้วฮะ เวลาใกล้หมดแล้วเรานัดกันที่กี่โมงนะ6 โมงเย็นตรงใช่ไหมโอเคอีก5 4 3 2 1หมดเวลา7บวก8เป็น15กับอีก15ไลค์ทั้งหมดเป็น30ไลค์นะครับ ถือว่าทำ mission ได้สำเร็จเย้
Complete mission.
What? What happened?
Mission complete. Completed. Success, success.
Okay, yeah.
Well, I mean, he did pretty good, so keep up the good work. Keep trying. Don't get dismayed, think you can't do it, and then try to avoid working with foreigners, because if you do that, then of course you'll never get better.
สนุกดีครับ ได้เจอนู่นเจอนี่เจออะไรที่ไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ยครับ ได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำได้เรียนรู้หลายอย่างเลยครับ ทั้งคำศัพท์ที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเนี้ยครับ ก็ได้รู้ว่าคำนี้แปลว่าอะไรคำนี้แปลว่าอะไรทั้งที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน เพื่อนๆครับจำไว้เลยนะครับว่าไม่มีใครที่ประสบความสำเร็จด้วยความเก่งครับ ทุกคนประสบความสำเร็จจากความกล้า 90%ครับ ความเก่งมันเป็นแค่ 10%ที่เหลือเท่านั้นเองครับเพื่อนๆ Hey dude, sit down please.
โอ้โห น้องฟลุกถือว่าเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมมากในการ speaking English ให้กับน้องๆ คนอื่นที่กำลังฝึกพูดภาษาอังกฤษอยู่นะครับ กล้าเข้าไว้เพราะว่าแน่นอนนะครับ ก่อนที่จะถูกก็ต้องผิดมาก่อนอยู่แล้ว ครั้งหน้าจะมีน้องๆ คนไหนมาร่วมทำภารกิจสุดซี้ดกับเราในรายการ Hey Dude, Sit Down Please ห้ามพลาดนะจ๊ะ สวัสดีครับ